กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม SayDay TV นะ วันนี้หลายๆคนก็คงจะเห็นแล้วนะครับ ว่าผมกำลังดูเกมอะไรอยู่นะก็วันนี้นะครับ เรากลับมาอีกครั้งกับเกม Minecraft นะ แต่ว่าวันนี้เนี่ย เรากลับมาในเวอร์ชั่นนะเป็นเวอร์ชันมือถือนะนี่นะครับ ก็ผมว่าจะพาไปทัวร์บ้านผมนะ ผมสร้างไว้โคตรสวยเลย เดี๋ยวผมพาไปดูนะ ก็อย่าลืมก่อนดูนะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ก็
Okay.
เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ไม่รอช้านะครับ ก็ไป let's go โอเคนะครับ ก็ถ้าใครอยากให้ผมแจก map นะ ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ถึง หนึ่งร้อยไลค์นะ ผมจะแจก map นี้ให้นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะ กับบ้านของผมในเกม Minecraft ทุกคน โอเคครับ เมื่อเราเข้ามาใน map ของผมนะ ก็จะเกิดที่จุดเกิดตรงนี้นะ ก็มีเตียงแล้วก็มี
Okay.
shulker box นะครับ เอาไว้เก็บของเผื่อแบบ เราจะไปในหมู่บ้านแล้วทีนี้เอ่อซอมบี้มันมานะ มันกลางคืนเราก็นอนก่อนก็ได้นะ เดี๋ยวผมจะพาทัวร์ตรงนี้นะ โอ้ยมันจะทุบอะไรเนี่ย โทรศัพท์อย่างค้างเลยพอแชร์หน้าจอ เดี๋ยวผมพาทัวร์ตรงนี้ก่อน ตรงนี้เนี่ยจะเป็นจุดเกิดนะครับ เอ้ส่วนตรงนี้เนี่ยจะเป็นบ้านนะ โอ้โห โคตรเท่เลย นี่ผมสร้างเองนะ ผมเล่นออนไลน์กับน้องนะ ก็เดี๋ยวผมพาทัวร์ตรงจุดเกิดก่อนนะ ว่ามันเป็นยังไงนะครับ โอ้โหสวยเนี้ยโอเคนะ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นจุดเกิดนะครับ ก็มันจะเล็กๆหน่อยนะ จุดเกิด แล้วก็ข้างหลังเนี่ยมีบ่อปลาปลานะเอ้ยจะเนอึกอะไรเนี่ย มีบ่อปลานะครับ ก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราเดินไปดูข้างนอกกันนะโอเคครับก็มีประตู โอ้โห มีประตูนะ แล้วก็มีพวกทางลง มีต้นไม้สวยงามนะครับ ก็ตรงนี้ผมก็สร้างเองกับมือนะ โอ้โห สะอึก ก็มีเรือสองลำนะครับ เราก็จะขี่ไปที่หมู่บ้านกันนะ ตรงนี้ก็จะเป็นรั้วกั้นนะ ไม่ให้พวกปลามันออกไปที่อื่นนะ โอ้โห เสียงตัวนั่นอ่ะ ผมเพิ่งจัด เอ้า โทรโทรศัพท์เด้งอะครับทุกคน โอ้โห ไม่ไหวว่ะ ก็ใครมีวิธีแก้นะ Oppo Reno สี่มันชอบเด้งนะ เวลาเล่นเกมนะ เอ้า เฮ้ย ไอเสียงตัวเนี้ย ไอตัวตัวโจรเนี่ยมันยังดังอยู่เลย เออ เสียงอะไรวะ เนี่ยเล่นมาเล่น Minecraft แล้วหลอนทุกทีอะผม ขอดาบแป๊บนึง เดี๋ยวผมขอจัดการมันก่อน โอ้โห โคตรน่ากลัวบอกเลย เดี๋ยวผมขอดูก่อน เดี๋ยวผมพาทัวร์มุมสูงไปด้วยแล้วกัน ผมยังหามันไม่เจอเลย แป๊บหนึ่งนะทุกคน ขอหาตัวมันก่อน มันอยู่ไหนวะ ผมว่ามันน่าจะอยู่แถวนี้ เพราะว่าเมื่อกี้ถ้าใครได้ได้ยินเสียงนะ เสียงมันดังมากนะ ก็แสดงว่ามันต้องอยู่แถวนี้นะครับ อืม ไม่เจอเว้ย โอเค ก็ตรงนี้นะครับก็จะเป็นหมู่บ้านของเรานะ ก็ในบริเวณบ้านนะ ก็ซอมซอมบี้อะไรก็ไม่สามารถเข้ามาได้นะ เพราะว่าผมกั้นรั้วหมดนะครับ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นร้านกาแฟนะ แล้วก็เป็นทางเดินเข้ามานะ เดี๋ยวในอนาคตเราจะสร้างคอนโดบริเวณตรงนี้นะ เนี่ยตรงนี้นะ แล้วก็นี่นะครับ มีหอป้อมปราการนะไว้ตรวจนะฮะ เวลาเกิดเหตุฉุกเฉินนะ แล้วก็จะขึ้นมาบนนี้ แล้วก็นี่ก็เป็นบ้านของน้องนะครับ เออ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นบ้านของออสการ์นะครับ แล้วก็นี่บ้านของผมนะ แล้วก็บ้านของโฟกัสนะครับ ก็ทุกหลังก็สวยนะ นี่มีบ่อน้ำนะครับ บ่อปลา แล้วก็ทะเลเทียมนะ นี่ มีทะเลเทียมด้วยนะ โอ้โห โคตรสวยเลยนะ ก็ผมก็สร้างสร้างเองหมดเลยนะ ใครอยากให้ผมแจก map อย่าลืมนะขอร้อยไลค์นะ เดี๋ยวผมแจก map เลยนะครับ โอเคครับ เมื่อเราเข้ามาหน้าบ้านนะ เราก็เปิดประตูนะ โอ้ย โอเค เมื่อเราเข้ามาเนี่ย ก็ข้างหลังคาจะเป็นต้นไม้หมดเลยนะครับ มันจะสวยงามดี มันคลาสสิกนะ ก็ผมก็ชอบแบบแนวแบบวินเทจนะ แบบธรรมชาตินะ ก็ตรงนี้เราจะเห็นกับคอกม้าสามตัวนะครับ ก็ประมาณนี้ แล้วก็มีรังผึ้งเลี้ยงไว้ด้วย ตรงนี้ก็จะเป็นทางขึ้นไปหอคอยนะ เดี๋ยวผมจะพาไป นี่ ก็มันจะเอาไว้แบบพวกยิงธนูนะ เวลาเราเล่นเอาชีวิตรอดกันนะครับ ก็จะประมาณนี้ เนี่ยเสียงมันยังดังอยู่เลย แต่ผมไม่รู้ว่ามันอยู่ไหนเนี่ย โอเคครับ ก็เดี๋ยวเรามาพาทัวร์บ้านของออกัสกันนะครับ ก็ใครไม่ปิดตู้เย็นวะ นี่จะเป็นทางออกไปหน้าบ้านนะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนนะครับ นี่นะ แล้วก็ชั้นสองนะครับ จะเป็นพวกเก็บของนะ เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เอาลงไงวะ เอ้า โอ้ไม่ครับ โอเค เดี๋ยวผมพาไปดูบ้านออสการ์นะ ก็นี่จะเป็นทางเดินนะ ก็มันจะสวยดีนะ ผมชอบสไตล์แบบนี้นะท่านผู้ชม โอ้ย เกมอย่างแหลกเลยเว้ย เฮ้ย อย่าแหลกดิ มันจะแหลกอะไรนักหนาวะ นี่นะครับ จะเป็นบ้านของออสการ์นะ ก็จะไม่มีอะไรนะ ก็จะประมาณนี้นะครับ อ๋อ มีเตียงมีอะไรด้วย เฮ้ย มืดเร็วจังวะ มันจะมืดแล้วทุกคน ก็เดี๋ยวต้องไปนอนนะ โอเค เดี๋ยวผมจะพาไปดูบ้านผมนะ ก็หลังใหญ่เลยนะครับ ผมไม่อยากโชว์นะว่าบ้านผมเนี่ยข้างล่างมี มีบ่อปลาด้วยนะ นี่บ้านผมนะ เข้าเข้าได้สองทางนะ สามารถเข้าทางนี้ก็ได้นะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นพวกโซนห้องครัวนะครับ มีตู้เย็นนะ เนี่ยพวกชั้นใส่ของแล้วก็เตาอบไมโครเวฟ นี่เป็นมุมดูปลานะทุกคนก็อยู่กลางบ้านเลยนะครับ ทุกคน ก็ นี่เดี๋ยวผมพาไปดูในบ่อปลานะ ก็ผมขุดบ่อไว้หลังบ้าน เอ้ยใต้บ้านนะ นี่ นะครับ ก็ บ่อปลานะ โอ้โหโคตรสวยอะขุดไว้ใต้บ้านนะ แล้วก็มันจะทะลุกับข้างข้างล่างนะ ก็มันจะขึ้นไปหน้าบ้านนะครับ ก็โอ้โห สวยสวยเลยแหละนะ ก็ ตรงนี้เป็นบ้านไม้นะ เวลาฟ้าผ่าก็ไฟอาจจะไหม้หลังคาหน่อย นี่ตรงนี้จะเป็นตู้ไม้น้ำนะ ก็ผมเลี้ยงไม้น้ำไว้ด้วยนะ ผมว่ามันสวยดีนะครับ ทุกคนก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ผมด้วยนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นโต๊ะกินข้าวนะ แล้วก็พวก กล่องนะฮะชั้นหนังสือโคมไฟแล้วก็มีเตียงสองชั้นนะครับ นั้นเดี๋ยวเราขอนอนก่อนนะครับ เพราะว่ากลางคืนเดี๋ยว monster จะเกิดนะครับ แล้วเจอกันตอนเช้าครับผม เช้าแล้วนะครับทุกคนครับก็ ก็เช้าเร็วมากเลย เดี๋ยวเราพาทัวร์ตรงนี้นะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนแบบนั่งกินกาแฟกินหมูกระทะกันอะไรประมาณนี้นะทุกคน แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นปล่องปล่องปล่องควันนะครับ นี่โอ้โหโคตรสวย แล้วก็เดี๋ยวพาไปดูบ้านของโฟกัสนะครับ ก็ ตัวพื้นเนี่ยก็จะเป็นกล่องเก็บของทั้งหมดนะครับ เพราะว่าบ้านหลังเล็กนะมันจะต้องประหยัดพื้นที่หน่อยนะครับ นี่เป็นเตาอบ
Okay.
แล้วก็เตียงสองชั้นนะครับ <coughs> ตรงนี้ก็เป็นเครื่องซักผ้านะ ก็เอาเครื่องซักผ้าไว้ในบ้านเลยนะครับ ก็ บ้านยังแคบยังใส่เครื่องซักผ้าไว้อีกนะ โอเค แล้วก็ในส่วนของทางขึ้นนะ ก็ขึ้นมาชั้นสองนะครับ ก็จะเป็นโซนนั่งเล่นนะ ก็จะเป็นพวกตู้เย็น แล้วก็กล่องเก็บของแผนแผนที่นะ แล้วก็ที่นั่งกินข้าวนะครับ ก็ ตัวเนี้ยจะเปิดออกไปตรงระเบียงได้นะ ซึ่งระเบียงของ ของบ้านหลังนี้นะ โอ้โห สะอึกอีกแล้วโอ้โห น้ำยังไม่หายเลย ตรงนี้นะก็จะเป็นระเบียงครับ แล้วก็จะมีสะพานเดินไป โอ้ ท่านผู้ชมครับก็ ผมเกลียดการสะอึกมากๆเลยนะครับ ก็ ผมกินน้ำอยู่ดีมันก็สะอึกนะ ก็ไม่รู้เป็นไรนะ โอเค เดี๋ยวเราเข้ามาในเกมกันต่อนะครับ โอ้ย โอเคนะครับ ก็ตรงนี้จะเป็นสะพานข้ามไปที่ร้านกาแฟนะ ตรงนี้ก็จะเป็นชั้นสองของร้านกาแฟนะครับ สวยเลยทีเดียวแหละ แล้วก็ทางลงนะ มันจะเฟี้ยวหน่อยนะทางลง นี่นะครับ ร้านกาแฟนะ ก็เป็นร้านกาแฟริมน้ำนะ นี่ เคาน์เตอร์ แล้วก็โต๊ะนะครับ นั่งริมน้ำเลยนะ นี่บ่อปลานะครับ ก็นั่งแบบชิลๆนะ มี มีเรือให้พายนะ โอ้โห สุดยอด ผมว่า feel มันดีมากเลยนะ ถ้าใส่ shader นี่สุดยอดเลยครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับหมู่บ้านนะ ก็ โอ้โห โคตรสวยอะผมบอกเลย นี่หมู่บ้านของเรา แล้วก็ตรงนู้นก็เป็นจุดเกิดนะ ผมว่ามันก็เป็นหมู่บ้านที่แบบว่าอบอุ่นนะครับ เราอยู่กันสามสี่หลังนะ แล้วก็มีร้านกาแฟอะไรด้วย เดี๋ยวในอนาคตเราก็จะขยายเพิ่มนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นเซิร์ฟแนวสร้างบ้านนะ ไม่ได้จริงจังกับการเอาชีวิตรอดสักเท่าไหร่นะ ก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับหมู่บ้านของเรานะ ผมก็ยังไม่ได้ตั้งชื่อหมู่บ้านเลยนะฮะ ก็สำหรับใครที่มีไอเดียจะตั้งชื่อนะ ก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ อ่ะ ผมลืมบอกก็ตรง ตรงเสาตรงเนี้ยเป็นเสาวิทยุนะ ผมก็จำลองนะ เพราะว่าผมชอบเล่นวิทยุนะ แล้วก็เป็นเสาวิทยุนะ แล้วก็สายนำสัญญาณ อาร์ จี ห้าแปด ก็เข้ามาในตัวบ้านนะฮะ โอ้โห สุดยอด มีปล่องไฟด้วยนะบ้านผมเนี่ยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ผมว่าก็สวย สวย สวยเลยแหละนะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะ นี่ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ สำหรับการรีวิวบ้านในเกม Minecraft นะครับ ถ้า ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ แล้วค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปหน้านั้นผมจะทำอะไรอย่าลืมติดตามรับชมนะครับ แล้วก็เจอกัน บ๊ายบาย
เราลองมาคบกันดูไหมเหนื่อยใจเมื่อไรก็แค่พักแค่อยากจะเรียกเธอที่รักถ้าเธอไม่ว่าอะไรเราลองเป็นแฟนกันดูไหมให้ฉันคนนี้เป็นที่พัก